อันนี้สวน
ส่วน Nang Mew นี่ล่ะค่ะ Nang Mew จะขุดมันม่วงเด้อพี่น้อง ขุดมันม่วงเลยค่ะนี่
เป็นเอามาทางนี้มัน ย้อนเสียง
มันย้อนแสงปะคะ
เดี๋ยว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 
นะ คุณน่ะโอ้ยพี่เจ็บเนี่ย น่ะ คุณน่ะ คุณน่ะ ได้กินอยู่เด้อค่ะนี่
เอา หัวใหญ่เติบเลยนี่
หัวใหญ่ละเนาะ
ปาด
ฟาดบางพี่น้องนี่แหละ
เอาลงลึกนี่เอาเอาเอาขี้ดินเอาเอาเสียมลงลึกๆ
ได้กินได้นี่
นี่มันม่วงค่ะเป็นสีม่วงเลยค่ะยอดมันก็เป็นสีม่วง ทา เสียงงัดคืองัดอันมันสำปะหลังตีลา
นะ บ่เลยก็งัดเอาจำนี่ละพุ่นน่ะมันลึกอยู่เด้นี่เนาะ
ไว้
โอ้ยหัวหัวหัวหลายอยู่เด้นี่หัวนี่ ว่าปีหน้าปลูกขายบ่ฮะ
ขายให้คอยตี
โอ้
ขายตีละ
มึงนี่นี่
เว้ย อืมสดสดปุ่นนะ
สดๆเลยค่ะมันม่วงเด้อค่ะนี่เอาพี่เดียวหัวหน่อยไหม
สดจากไร่ค่ะ เอา เอาหน่อยก็หัว
เอาก็หัวหน่อยหัวตลกตะเล็กค่ะบัดนี้
เอามันกำลังเพราะว่าเพราะว่าเก็บไว้อีกสักก้อน
กำลังขืนบ่ ปะหนุ่ม
เอาแค่นี้ก้อนเอาแค่นี้ก้อน
เอางอเดียวบ่คะ
มานี่ เออเอาเงาเดียวเงาเดียว เอาเงาเดียวเอาเอาเอาอึบ อึบปาด
ว่าน่า
ว้าย
แหกมันได้พี่น้อง
ปีแรกแหกหมานเบิ้งเบิ้งเบิ้งมันม่วงค่ะปีนี้ ปีนี้
เบิ่งแน่นั่นแม่เอาหยอดมันปลูกเด้อพี่น้องนี่
เป็นพวงเป็นพวงเลยมันปาด
เบิดได้กินนะคะเนี่ย
มันได้กินเติบนี่
ตนนะตนนะ
ตัวมุตัวมิ
อันนี้ติดพังไว้คือเก่าเนาะ
ฟังไว้คือเก่าเอาฟังไว้ฟังไว้
เอาไว้ปีหน้า
นี่เห็นบ่คะ
นั่นที่นี่ไปเฮ็ดขนม
กิโลหนึ่งได้แล้วนี่
ไปเฮ็ด ได้แล้วเนาะเขาขายกิโลห้าบาทพอดี
ปาดฉันสิได้ซื้อบ่นี่ห้าบาท
มาไปเฮ็ดขนม
ให้ขนมเนี่ย
อันหน่อยหน่อยมันหนูจะเอาไปหนึ่ง
เออเอา
เอาไปหมกปะ จะเอาหน่อยไงเด้อ
เอาไปหมก
เอาจะเอาไปหนึ่งเนาะ
หมกเขาบริดังทาน
ยังวะ
เมื่อนั้นบริปีงมันเนาะ
บ่ได้เบิ่งเนาะ
เบิ่งอยู่หาบ่กล้าถอนของเจ้า
เอาบ่ บ่บ้านหยังเนาะ
เบิ่งอยู่เด้กับพี่เดียว
อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้คือหัวแหลกเลยนี่ หัวแหลกเนาะ
ต้นแรกบ่
อืม อันนี้นี่
ปีหน้าต้องขยายให้เป็นพูนเอ็ดเอ็ดเฮ็ดเป็นพูนหนนะเฮ้ย
อืม
เฮ็ดเป็นในบ้านเฮา
แล้วที่เอาอยู่ใส พี่นานั่น
ฮะ
มันสิมีแนวให้เฮาบ่
เอาแนวตัวนี้ตัวแนวมันนี่เด้แม่มันนี่เด้
บ่ฮู้แล้วเพื่อยามมันตายก็สิเอาไว้อยู่จังเหงา
เอา เออเห็นบ่
อืม
หลายเติบเลยค่ะพี่น้องนี่มึง
เหงาเดียวดิเนาะ
เจ้าต้อง อันนั้นจะปลูกแล้ว
บ่แม่นลูกไถเบิดยังไง ลูกว่าไถ อุ้ยนี่เป็นไงนี่
อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวไปถอนมันถามมันก่อนให้มันหนาว ก่อนสิหนาวก็ยิ่งถอน เออ อันแม่นหมดละค่ะ
มันม่วงขายเลย
อันนี้เราจะมาเปิดเบิ้งเนาะเป็นหัวอะไรได้นี่
อันนี้อันนี้บัวหิมะเด้อพี่น้อง
เบิ่งเปิดเบิ้งทั้งนี้เปิดเบิ้ง มันแตกแล้ววะ เราต้องมาเปิดเบิ้งนี่เห็นอุ้ย
เนี่ย บัวหิมะนะคะ
นั่น บัวหิมะนี่พอดีกินได้นี่
อ๋อได้กินแล้วดินี่
เอ้พอดีกินซ้ำนี่นะ
แม่นบ่
เอออันนั้นตะ
อุ้ยนี่นั่น
ก่อน เห็นบ่
อุ้ยนี่
เขาเก็บซะเขาเก็บซะมันสิแตก
แม่นบ่
เออมันบ่แซ่บ
เอาไปลองมึงบ่คะ
อืมอืมอืม นั่นหันหันบัวหิมะนี่สวน Nang Mew
โอ้ยสวน Nang Mew เนี่ยค่ะเนี่ย
เป็น
มันน่ะโอ้ย
ร่อนปลูกสวนของเจ้าของเทเป็น
ซื้อภูมิใจด้วยเนี่ย
ปีนี้ เออเห็นไหมอืม
เอาแค่นั้นบ่
เออ
เอาอีกบ่
เบิ่งนะ
เอานี่เอาเบิร์ดพวกเนี้ยฮะ
โอ้ยเห็นมัน
เห็นไหม
เขาบอกให้พูนดินขึ้น
โอ้ยหลายอยู่เด้ค่ะ
แม่นเพิ่นว่าแม่นเพิ่น เพิ่นว่า
นี่ขึ้นนะ นี่นะ
ไอ้คืออันหน่อยนี่
มันยังหน่อยอยู่แม่
เออเออให้มันมันยังบ่หนาวคักเลย
แต่ว่ามันเหี่ยวไหม
ฮะ
มันเหี่ยวไหม
เหี่ยวตัวเจ้าก็รดน้ำมันในตีโอ้ยเขาบอกมื้ออื่นฝนสิตก
ก็นั่นแหละ
นี่อันนี้ก็สวนบัวหิมะนาง
ส่วน Nang Mew ค่ะส่วน
อืม
Nang Mew
อืม
โอ้ยภูมิใจ
เจ้าไปเบิ่งไอ้ควักเบิ่งกอนั่นเนาะ อืมเห็นบ่
กินแล้วก็ตดนะคะ
ปีนี้คือสิ
อุ้ยนี่
คือสิบ่ได้ซื้อเนาะฉันก็คือสิบ่ได้ขายให้เธอ
นี่แม่ นี่แม่ นั่นไง
มันนี่เป็นหัวเลยเด้
ตรงไปก่อนให้มันอันนี้ก่อน
เห็นบ่ อืม
เป็นอยู่
อืม
โอ้ย เป็นเกิดสิบได้ขายแล้วเนาะแต่ยามได้เพิ่นคัดฉันได้ซื้อ
เออ นี่เห็นบ่
โอ้ยนี่แค่นี้แหละ
อืมอันนี้ก็สวนบัวหิมะ
ก็สิเอาวันเนวมันไว้คือเก่านะเอาแค่นี้นะพาไปกินไป
แถมด้วยหมัก หมักโตนเพิ่นว่า
โซน
หมักโตน หมักแฟงอันนี้ เบิ่งหมักแฟงนาง นี่ค่ะ ยาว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  ค่ะ อืม หอมใบมันหอมหอมหอม หมากหน่อยกำลังนอนจะเปาะจะแปะ ข้างมันบ่ขึ้นข้างที่นี่ อันใด อุ้ย นะ เออ เอาทั้งนอนทั้ง ทั้งนอนทั้งหอยเด้สวนนี่ บ่แม่นธรรมดาทั้งนอนทั้งหอยทั้งตรงทั้งคดทั้งเกี่ยว ของตรงก็มีค่ะ อันนั้นตรง อันนี้คดเขี้ยวค่ะ พุ่นนะ ง้อว่าสัน พุ่น ว้ายข้างมันบ่ขึ้นข้างแต่มันลงข้างได้นี่
พี่นาเฮ็ดอันนี้สิเอาไว้อยู่จักสองหน่วย
<laughs> มันบ่เป็น